แสงแดดเมืองไทยร้อนไม่แพ้ชาติใดในโลกนี่คือเรื่องจริงเลยนะคะ ทุกคนว่าไหมร้อนสุดจริงๆเลยค่ะ แต่ปิ่มก็ไม่เคยกลัวแสงแดดเลยนะคะ เพราะก่อนออกจากบ้านได้เตรียมผิวเพื่อป้องกันรังสี ยู วี ด้วยวิธีการง่ายๆ โดยให้ใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าใช้เจลล้างหน้าอ่อนใสอย่างไรฟาสิบห้า อ่อนโยนต่อผิวล้างหน้าไม่เกินวันละสองครั้ง ซับผิวหน้าให้แห้งใช้เซเว่นไวท์เป็นครีมบำรุงผิวเนื้อครีมบางเบา ซึมเข้าสู่ผิวง่ายมาก ครั้งแรกของการรวมพลังสารไวท์เทนนิ่งไว้ถึง เจ็ด ชนิดด้วยกัน ช่วยปรับสภาพผิวเพื่อผิวกระจ่างใสทาทั่วใบหน้าเลยค่ะ ตามด้วยครีมกันแดด เนอริช ซันบล็อก ห้าสิบ โดยเราต้องทาสองข้อนิ้วทาเยอะๆลงไปเลยนะคะ หลังลงบำรุงกันแดดผิวนุ่มสวยสู้แดดกันแล้วล่ะค่ะ แดดแรงแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะมีเซ็ตผิวกระจ่างใส ช่วยดูแลสภาพผิว สวยแล้วพร้อมออกจากบ้านได้แล้วล่ะค่ะ มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน